ชื่นใจเลยชื่นใจ
<laughs> หอมก่อน หอมป้าก่อนเร็ว หอม จุ๊บปากหน่อยแล้ว
<laughs> เหมือนกันอี เหี้ยวะ เหี้ย
<laughs> เอาล่ะปวดหัว ไม่ไหว องศาไม่นอนอย่างนี้เข้าใจเปล่า ไม่นอนอย่างนี้นะเดี๋ยวบางทีป้า ไม่ได้นะ บางทีป้าดูงวยงงแล้วองศาจะมานอนอย่างนี้ไม่ได้นะป้าทิ้งลงเลยนะ นี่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 ดูเลยดูหมาหมาเลย อะไรหอมป้าก่อนเลยหอมป้าก่อนหอมป้าก่อนแล้วจุ๊บจุ๊บป้าก่อนแล้วจุ๊บจุ๊บป้าก่อนแล้ว
นิวควักจะเมื่อไหร่ไม่เอาแล้ววะ พอแล้ว